เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปชมสวนมะขามหรือดงมะขามนะครับผมตรงนี้เขาเรียกว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเป็น สถานที่หลวงปู่จ้อยครับผมที่อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามเป็นที่นับถือของ คนชาวอำเภอแกดำนะครับผม ตรงนี้จะเป็นสวนมะขามนะครับสวนมะขามมีพันไม้หลายๆอย่างครับผมแต่มีต้นมะขามเป็นหลักเกณฑ์ใหญ่ๆเลยครับตรงนี้ จะเป็นมะขามแต่ละต้นนี่อายุไม่ต่ำกว่า หลักร้อยครับผมต้นใหญ่ๆหลักร้อยร้อยปีขึ้นต้นเล็กๆก็มีครับผมก็70 50 ปี 80 ปีครับตามไร่ตามอายุไปเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมไปกันเลย นี่ก็จะเป็นสวนมะขามนะครับผมต้นมะขามกับเป็นไม้มาพันธุ์นี้เป็นต้นนี้ก็จะเป็นไม้ เหมือนกับไม้มะค่าเลยนะครับผมแต่ผมดูใบแล้วมันไม่น่าใช่ไม้มะค่า ครับ นี่ต้นตัวนู้นจะเป็นต้นยางครับต้นยาง นี่จะเป็นสวนหลวงปู่จ้อยครับเย็นมากครับหน้าแล้งยังเย็นเลยนะครับผม แต่นี่เป็นหน้าหนาวครับเย็นมากๆครับผมพาไปชมต้นมะขามใหญ่นะครับผม ใหญ่ไม่ใหญ่ไปดูกันครับว่า อายุต้นนี้ไม่ต่ำกว่า100 กว่าปีครับผม100 กว่าปีขึ้น เป็นมะขามใหญ่ครับโอ้โหเย็นมาก ตรงนี้ครับ ก็ นี่ครับ ดูครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับผม ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ2 คนโอบได้ นี่ครับ ต้นมะขามใหญ่ ครับทุกต้นก็จะใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับผม เป็นดงไม้มะขามครับเป็นไม้มะขามเปรี้ยวนี่ครับ เป็นดงต้นมะขาม ต้นนี้อายุไม่ต่ำกว่า50 กว่าปีขึ้นครับ ต้นนี้ ไม่ต่ำกว่า50 ปีขึ้น แต่ละต้นครับดูต้นนางหน้านะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็อายุนี่ก็100 ปีขึ้นครับหลักร้อยปีขึ้นต้นมะขามต้นนี้100 กว่าปีขึ้นครับดูเพื่อนดู ท่านดูเลยครับผมดูกิ่งก้านสาขาครับนี่ คือต้นมะขามนะครับผมอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นต้นยางต้นอะไรนะครับ เป็นต้นมะขามที่อยู่ที่ เขาเรียกว่าสถานที่ของ หลวงปู่จ้อยครับผมหลวงปู่จ้อยจังหวัดมหาสารคาม หรืออยู่อำเภอแกดำนะครับผม ก็ประวัติว่าความเป็นไปเป็นมาก็ผมก็เป็นแค่เขยก็ไม่รู้แน่ชัดสักเท่าไหร่ก็พูดได้แค่คร่าวๆนะครับเนาะ ตรงนี้ นี่ครับ ก็ตั้งแต่ผมมาเป็นเขยสารคามนี่ผมก็ได้มากราบไหว้หลวงปู่จ้อย ทุกปีครับผมที่กลับมาจากกรุงเทพ จะมาส่งน้ำหลวงปู่จ้อยทุกปีครับผม นี่ก็เป็นต้นมะขาม ต้นหนึ่ง ที่ใหญ่มากครับผม ก็ คนแถวนี้เขาจะรู้ดีครับผมเขาจะ มีความเชื่อเลยว่า เรื่องเกี่ยวกับพายุลมแรงมาครับผม คน มันก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ต้นใหญ่มาก มีความเชื่อครับผมว่าเกิดลมพายุมาแรงๆครับผม ก็หลวงปู่จ้อยช่วยคุ้มครองครับ ปัดเป่า ไม่ให้พายุที่เข้ามาในอำเภอ หรือบริเวณเขตหมู่บ้านที่อำเภอแกดำนี่ครับ จะไม่ค่อยได้รับพายุ ส่วนมากจะโดนที่ตามท้องไร่ท้องนามากกว่า แต่ว่าในหมู่บ้านจะไม่ค่อยโดนพายุ บอกว่าเป็นด้วยความเชื่อว่าหลวงปู่จ้อยเป็นคนที่ปกปักรักษาคุ้มครอง คนในหมู่บ้านหรือชุมชนที่เราอยู่ครับ ก็ต้นมะขามเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชม ก็จะมีกระรอกน้อยครับผม ร้องลั่นเสียง ใต้ต้นไม้ครับ ต้นมะขามต้นนี้ครับ น่าจะเป็นต้นที่ใหญ่สุดในบริเวณนี้ ครับ มาก ก็ น่าจะไปตกใจอะไรอย่าง น่าจะไปตกใจนกหรือเปล่า เล่นกับนกประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะวางกล้องแล้วผมจะโอบให้ดูว่าความใหญ่ของต้นนี้ ใหญ่จริงไหม วางกล้อง นี่คือต้นมะขาม ก็ต้นครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับของหลวงปู่จ้อย แนะนำนี้เนื่องจากที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คนหนึ่งของศิลปินเขยสารคาม ได้กราบไหว้ขอพรต่างประเทศ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเท่านี้ครับผมจะลา ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับทุกท่าน บ๊ายบาย ใหญ่ หาชมได้ยากครับผม